ตอนนี้เราสิไปบดข้าว บดข้าวเฮ็ดอัน เฮ็ดขนม อันนี้เฮิรนเฮิรนเราบ่เฮิรนลุงแหล่จังนะบ่
เออ เฮือนปลาเล่นี่นะ
เออ ลูกเราก็อยู่นำกันนี่บ่
เออ ก็บอกซ่องอยู่น้ำเดียวนี่น่ะ
เออ บ้านนี้หลังใหญ่เนาะ เออเฮิรนไผก็เฮิรนหลังใหญ่ๆบ้านเจ้าน่ะ บ้านบ้านซุเฮานะเฮิรนหลังน้อยเดะบ่มีมันนั้น
มันใหญ่ก็ไปเท่าเฮือนสู้นั่นล่ะ
นะผัก อ้อผักเขางามแฮง สวนบ่กว้างแต่ว่างามเนาะ
สวนสาวกว้างเลย
อันนั้นก็ปลูก สวนเจ้าปู่อยู่อันนะ
ในเฮือนนั่นน่ะบ่เห็นบ่
มา
บ่ไปงามไหน
หนักอันนี้เนาะ อันนี้ก็หนัก ประตูนี่ก็หนักกระเดาะ สวนเจ้าเจ้าปู่อัน อันนั้นบ่
เออ
กะหล่ำอีบ่ปีนี้
ปลูกน่ะ
สุเจ้าเคยปลูกกะหล่ำเนาะ
ได้ลอยไป
เออ
โอ้เขาปลูกหลายเลยในบ้านนี่
บ้านเจ้าปลูกเออแม่นละปลูกผักกะหล่ำบ้านเจ้า
คนสี่ห้าร้อยก็มี
เฮาอันมันก็บ่ได้หนาวก็ยังปลูกได้เนาะ
ปลูกได้น่ะ
เฮาก็อยากปลูกเด้
ยาม
ไปมามาบดข้าว
ใช่ปลูก ค่ะ
ตอนนี้เรามาบดข้าว มาบดอยู่เรือนเพิ่นเนาะ บดข้าวสิเฮ็ดข้าวต้มขนม อยู่บ่อนเรือนก็มีเนาะ อันเครื่องบดแต่ว่า มันได้ล้างแล้วก็มันได้ อันนี้คือข้าวเหนียวที่เรามาเนาะ ข้าวใหม่ ข้าวปีนี้ มาไว้แล้ว แล้วก็ สิมาบด ให้มันเป็นคือแป้งสิ เราสิห่อข้าวต้มเดะ เพราะว่า ต้องบด อันนี้เพิ่นกำลังอนามัยอยู่เนาะ เราก็ยืนเบิ่งเพราะเราบ่เคยเห็นเนาะ
อ้าโคตรกว้างเลยดินน่ะ
เราบ่เคยมา
คักแฮง สวนติดเฮือนอ้า ผักมักมียากเด้ บ่ได้ใช้ไฟบ่
เพื่อสิอนามัย เพื่อสิประกอบเครื่อง เพราะเพิ่นก็ ยามมีคนมา มาปั่นจึง จึงอนามัยหั้นนะ มันก็เลยโดนแหน่ ตอนนี้ก็เราก็มาปั่นกันเลยเนาะ
รถบัสเดียวเลย
อั่น จักปั่นจักหยังบ่รู้
หัวเปิดเต
น้อย
Thôi
โอ้ยดับอ่ะ
đắp cái đồ họ tăng tung tăm mà đắp
คือ
họ cứ còn chiêng lắm nữa hết rồi mà cả chị chúng tôi ra ông ngủ ra thò ra ông cam cứ ai cứ cùng bà thò cứ ai cứ đắp cái gì.
อันนี้คือข้าวที่เราบดแล้วเนาะ มันก็คือแป้งเลย มันหมุนโคตรหมุนคักเลยเนาะ
หลังจากอันเฮามาบดข้าวแล้วเฮาก็สิเมื่อเนาะเมื่อบัดนี้เฮาสิเมื่อเฮ็ดเฮ็ดข้าวต้ม
งามดี
อันนี้คือแบบ เศษข้าวที่แบบอันเพิ่นบดแล้ว แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่เอาตัวนี้มัน มันติดอยู่ในอันเครื่องบดเลยเฮาแกะออกเนาะ อันเพิ่นกำลังย่างมาตามหลังเนาะเพิ่นถือ อันนี้เฮาสิถืออันนี้ซอยเพราะว่ามันมีอันเดียว ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเมื่อเนาะ บอกเลยว่าอยู่บ้านนี่บรรยากาศโคตรดีและก็งาม มีแต่ภูผาเนาะ มื้ออื่นเฮาสิพาลงเซ อยากลงอยู่บ่มีคนพาลง กำลังเมื่อเนาะ นี่ก็คือข้าวที่เฮาบด
มีอีกแล้วเปิดเสียงดังแท้
ได้ส่ำนี้ แน่เอาลูกล่ะ มีเด็กน้อย มีเด็กน้อยอยู่ท่าอยู่เฮือนเนาะ นี่ขนมน้อย เร็วพี่ลูก อะโตยหากระตื่นแต่นอนตาก็ซ้ำเพลอนี่บ่ นึ่งหยัง นึ่งข้าวสิเฮ็ดข้าวต้ม ซ่อน <laughs> เมื่อกี้นี้ <laughs> งอนแล้วหนึ่งนี่นี่นี่หายแล้วนี่หายแล้ว
อืมชมเลยมันขี้ร้ายนี่
เมื่อเมื่อกี้นี้แอบนะแบบ ผู้บ่าวยอเมียอะไรก็มาอะไรก็หายแล้วมันก็งอก
แล้วผมมีมลภาพอ่ะ
มีมีการงอนอีได้ นี่เลย
อืมผมเคยเหงาเลย
ลงไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ จะได้มาเด้อ แค่น้อย ผู้บ่าวน้อยปลาแดง นึ่งหยัง เอาสองสัน สองสัน
เมตตาขอให้เมตตาเมตตาจะเทียนตายเวียน บัดยามัน เด้งไหนเด้อไป เกือกที่หน้าแค่ตัวเอ้ย ที่นา
อันนั้นนึ่ง
อ๋อย้อนมา
กำลังนึ่งถั่วดิน
อ๋อ
นึ่งถั่วดินเฮ็ดข้าวต้มห่อข้าวต้ม
โตมันอ่อนโตนะ ความไม่มือเลยอ่ะเอ้
เออเออมันหยังอันนี้นะเบิ่งก่อน อืม อือฮึ อันนี้ พี่ช้างอันนี้อัน อิหยังนี่
มันจับจับหัวจับมันใส่หนู
เออ อันเขาใส่หนู
ใส่ปาก
ใส่หนู กะลับบ่
ไอ้เราทายมัน
สุกแล้วบ่
ไอ้เราทาย
สุกแล้วบ่เอ้ยแอม
บ่รอปะเจ้าน้องตาย
<laughs> สุกแล้วอันนี้อยากตำเด้ค่อยค่อยอยากตำอันนี้
โอ้ เสีย
บ่มีบ่ใส่บ่ มาเพิ่นเนี่ยมาเจ้าบ่ซ่อนมาเจ้าบ่ มาเจ้าบ่ ซ่อนคนรอ อันนี้คือคนเฮ็ด
โอ้ยเว้ย
เอาเฮียอะไร <laughs> มันเต็ม
โอ้ เอ๊ะเรือพวกนี้ เบิ่งมวยที่พ่อเบิ่งไง ต้องชื่อมวยใหม่ไปซื้อเลย
อันนี้ ไฟลุกแห้งเนาะ นึ่งข้าวเสิร์ฟอันถ่านไฟแบบนี้อันมันแซ่บดี นึ่งนึ่งข้าวอีกบ่
เห็นเด้เห็น
เทละล้นไปละ
เออ
หมา แน่มันกินบ่ฮะ อ้าวหมากินเสย ตำบ่บัดนี้ตำบ่แอม ตำบ่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะเป็นเวลาประมาณห้าโมงแล้ว ห้าโมงยามนี้มันมืดไว บัดนี้เราก็สิตำเนาะสิห่อข้าวต้มกลางคืนเพราะว่ากลางเว็น เรามาก็สายแล้ว มาฮอดก็สิบสองโมง ก็แซ่บดีเนาะ ตำบ่ เอาครกตัวใหญ่มาตำ ตำใส่นี่บ่ เราบ่เข้าใจบ่ นี่อันนี้เราก็สิกำลังสิตำเนาะ มันกำลังร้อน บ่ อันมีเคยกินแบบอันมันมันแบบนึ่งใหม่ๆ แบบนี้จักเทื่อแต่ว่ามันก็แซ่บดี ก็หอมดี นอนเด้อลูกเด้อ อยู่นำพ่อ เด้อ บ๊ายบาย ขนมน้อย ขนมน้อยบ่นอนเลย มา มาอยู่พี่บ่นอนเลย สาระบ่นอนบ่ลูก ตำซะให้เลยเนาะ เมื่อเมื่อเท่านี้บ่เอาสาดนั้นได้บ่
อ่ะ
เอาสาดตัวนั้นได้บ่
โอ้เอาสักเดียวละ สักแล้วเอามาเพชร
เออ อย่าให้แอมตำ <laughs> ไปไว้ดีกว่า อุ้ยเหยียบหมาไปละ <laughs> เหยียบหมาไอซ่อนละ แม่จะไปเชิญเลย ตำเส้นหม้อแบบนี้เลย สองกระซ้ำ เฮ็ดข้าวต้มแต่เธอเห็นหลายเนาะ เฮ็ดบ่
เออชิปรุงตับสิ
เอาสิตำ
เอ๊ะ
เอ้า
ตับตับตับเดี๋ยวชิปรุง
ตำได้สองทางบ่
ตำตำตำ
ตำได้สองทางทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็
ตำแห้งเลย
ฮะ
แต่มัน
ให้มันนั้นซื่อๆบ่
มันเล็กก็ดำดีได้นะ
เออ ตำครั้งแรกก็แบบนี้เนี่ย <laughs> พ่อบอก เราว่าตำหน่อยหนึ่ง
ชอบใช่เลยอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ทอกใส่กันเลยนี่
เออ
ทอกใส่ด้วยแอม
เออได้เลย
ใส่อีกว่านี่ใส่เกลือตัวนี้
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ใส่แป้งโน่อีกบ่
บ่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 ตำน่ะ ป้าสิปรุงเองนี่
ไอแอมเสือ
เมียว่าลายแล้วบ่
หลาย ถ้าบ่ได้หลายปานใดนะ แล้วใส่อันใส่เกลือหลายกว่ามันบอก
เป็นลวกก็ใช่บ่
เออแล้วใส่แป้งโน่อะไรเมื่อกี้นี้ต้องใส่แป้งโน่อีกบ่
โอ้ยตำก้อนป้าปรุงเอง
พริกไปแล้วหน่อยหนึ่ง เราตำเองเราตำแบบคอยแห้ง แต่บ่ได้ใจ เอ๊ะเชียงแอมกินข้าวบ่กินบ่ ฮะ อุ้มมาพี่ โอ้โหโหตำหัน โหตำอะไรเธอและมาแต่เธอโหตำตลอด เออกะทิเป็นซองแบบนี้แอมก็เคยเห็น ก็เคยเห็นแต่กะทิเป็นอันเป็นน้ำแบบนั้น
ค่อยมาบ่เห็น มันมีตัวชอบ
จะตั้งไว้แบบ
เออ
โอ้ยเคยมึง ใส่หม้ออีกแบบนี้นะ มือมือแรงนอนอยู่บ่ ยังบ่นอน พออยู่ยังถ่าย
Soi soi này của hê
กดก่อนเด้อ ตอนนี้เราอันกินข้าว นี่กิน
น้ำเอ๊
กินข้าวปุ้น คนไทยเอิ้นว่าหยังแอมข้าวปุ้น ขนมจีน
อืม
เออข้อยเห็นบ้านนะนี่เขาเจ้าให้เบิ่งเมื่อคืนนี้นี่น้ำเงี้ยว <laughs> บ่นั่นใดเขาเว้านะแอม
เยียว
ฮะ
กินเยียว
ขนมน้อย
น้ำเหี่ยวง่ายท่าไง
กินบ่เป็นแซ่บบ่แอม
Hết rồi em.
ผักผักเปื่อยนั่นเลย
เผ็ดบ่ เจ้าน่ะเป็นคนบ่มักกินเผ็ด
กุลีอีทค่อยได้
Ừ?
กุลีอีท
Thế gì?
ข้าวปุ้นเอามาแต่ดอง งานดอง
Lệ mà nó có liên luôn.
แอม
<laughs>
เอานะป่าปีได้
Liên ạ. Chú em ạ.
เรียบบ่ให้แอมกินก่อน
Ai rồi
แอมกินแล้วแล้วเราก็สิกินตาม หลัง
Em tam nè cũng tạm kẻ với chúng lại bé học viên em tạm kẻ viên lại nè thầy đi lên mà dắt ngay chỗ hô phương bùi.
ยากลูกน้อยก็แบบนี้แหละ เนาะ ผัว กินก่อนแล้วเมค่อยกินตามหลังฮะคำคมก็มาคำก่อนนะฮะเด้ให้ผัวแก้วกินก่อน